ไม่รู้ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนสุดเนียบเชียบชิง หนูไม่รู้จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วงไม่รู้ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียวไอ้หนูไม่รู้ไอ้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบาเขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว หนูไม่รู้ หนูจำไม่ได้ หนูไม่รู้ หนูไม่รู้อ่ะ ก็หนูไม่รู้อ่ะ เนี่ย
แม่แม่
กรรมการอะแกล้งหนูอะ หัวเราะจนหนูร้องผิดไปหมดแล้วเนี่ย
อย่าหัวเราะทีหลังนะ
เนาะวักนี้นะต้องไปดังใน TikTok
เออเชียร์
ฉุดเชียบ
เชียร์เชียบเชียบ
ฉุด ฉุดเงียบ
ฉุดเฉียบเฉียบชิง
ร้องไม่ได้นะร้องใหม่ก็ร้องไม่ได้นะ
ไม่กรรมการอะแค่หนูขึ้นเพลงนี้ออกมากรรมการก็นั่งอมยิ้มกันแล้วอะหนูไม่รู้สุดเฉียบเฉียบชิงอย่างนี้เลยอะ เนี่ยเพราะกรรมการอะ
ไอไอเอตายไปเลยคอพับเลยทุกคนขำคุณสุนารีไหมแตกเลย
แล้วหนูอะหนูเก่งขนาดไหนที่หนูทนดูพวกคุณอยู่ได้หนูทนร้องได้หนูเก่งขนาดไหนอะ
เออ
เออเก่ง
เก่งที่ทนได้แม้แต่ปิดยังก็หน้าด้านร้องอยู่
แหมก็แค่สุดเฉียบเฉียบชิง
เชียบเชียบจริง
ก็แค่เนี้ยหัวจนน้ำตาแตก
สมมติว่าอายไหมถามจริง
ฮะ
อายไหม